ขอคิดด้วยคน การเมืองเป็นเรื่องที่พูดกันมานานแล้วเข้าตำรานิทานอีสปที่เขาบอกว่าตาอินกับตานา แย่งหัวแย่งหางกลางๆคนอื่นเอาไปกิน ถามว่าผิดที่ใครพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีความผิดแล้วครับ ผิดที่การเริ่มต้นว่าใครเป็นคนที่ฉีก เอ็ม โอ ยู นั้นไปจากกลุ่มนั่นแหละครับ คือถ้าถามว่าใครฉีกก็ต้องไปถามต้นตอมาฮะต้นเหตุมา ในเมื่อเราจับมือกันแล้วว่าเอ่อเราจะอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย สามร้อยสิบสอง เสียง เราจะกอดคอกันไปเรื่อย แต่นี้ในเมื่อรัฐบาลก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้ ก็ให้รัฐบาลเพื่อไทยตั้ง แต่ไม่ได้บอกให้เพื่อเพื่อไทยไปเอาคนนู้นคนนี้มา คุณใช้ปัญญาตัวคุณเองสิครับ หัวหางนะทำไมคุณแย่งกันแล้วก็คุณไม่แบ่งกันกลางกันไปเอง นี่ครับเข้าตำรานิทานอีสปเรื่องตาอินกับตานา แย่งหัวแย่งหาง แย่งกันแย่งหัวแย่งหางกลางกลางคนอื่นเอาฟ้าเอาไปกินครับ นี่ข้อคิดนะครับฝากคิดครับ